มันคงเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องทำไปแล้วมั้งในฐานะที่อยู่เชียงใหม่ เวลามีรถใหม่มันก็คงต้องเอาไปพิชิตยอดดอยอินทนนท์สักครั้ง คือมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเย็นอะไรขนาดนั้นหรอกครับ แค่ว่ามีโอกาสทั้งทีแล้วก็ไม่ได้มีแผนไปไหน ทำไมไม่พาเจ้าร่ำรวยไปเก็บ achievement ซะหน่อยล่ะ ใช้งานมาจะครึ่งปีแล้วทิ้งช่วงไม่ได้ขี่มันไปเที่ยวไหนมา2 เดือนเต็มๆ เพราะต้องหลบฝุ่นกับหลบร้อน ตอนนี้อากาศก็เริ่มดีขึ้นบ้าง ฝนเริ่มตกมาพอสมควรจนป่าที่เชียงใหม่กลับกลายเป็นสีเขียวอีกครั้ง ก็เลยถือเป็นโอกาสที่ดีในการขึ้นไปพิชิตยอดดอยอินทนนท์ซะหน่อย และเป็นช่วงที่เรียกว่านักท่องเที่ยวน้อยสุดๆ ถือเป็นการหลีกหนีความวุ่นวายไปในตัว แต่ก็บอกตามตรงว่าบนดอยอินทนนท์นี่ผมน่าจะไปมาเกือบครบแล้วมั้ง ถ้านับเฉพาะส่วนที่ไปถึงได้ไม่ยากเกินไปนักนะ มันก็เลยไม่ใช่ trip ที่จะได้ไปสำรวจอะไรมากมายเท่าไหร่ กว่าจะออกจากเชียงใหม่ก็ช้ามากแล้วไปถึงดอยอินทนนท์ก็เย็นๆละ ไม่มีอะไรที่อยากทำนอกจากไปหาที่ปักเต็นท์รับบรรยากาศกันให้เต็มที่ไปเลย
ที่เดิม
<laughs> วิวสวย
ผิดแผนเยอะอยู่นะ
ทำไมล่ะคะ
ก็ไม่ได้มีแผนขนาดหรอกแต่ก็ กะว่า วันนี้อาจจะเลี้ยวไปบ้านผาหมอนเนี่ย
อืม
คราวที่แล้วมาคนเดียวก็ไม่ได้ไปเพราะว่ารถไม่พร้อมคราวนี้คิดว่า
<laughs>
มีรถพร้อมแล้ว
จะไปลุยกันใช่ไหม
จะขอไปดูหน่อยอาจจะไปนอนที่นั่นปรากฏ ทางเข้าไม่ต้องหวังเลย
ทำใหม่หมดเลย
ถนนขาดทำถนนตั้งแต่ทางเข้า
อืม
แล้วก็วนไปวนมา ก็เลยจะมาพักแถวขุนกลางลานกลางเต็นท์อุทยานก็ไม่เปิดนะช่วงนี้เพราะว่า
ใช่
มีฝนแล้วต้นสนมันก็คงจะหักเยอะ ก็เลย
มาจบที่นี่
เกือบ1 ปีที่แล้วก็มาอยู่แถวนี้นะ
ทำทาดาดามทำทำแต่สวยนะเนี่ย
สวย
อืม
ดูน้ำตกดิ
นี่คือลานกางเต็นท์ก็คือจะกางกันตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวโน่นน้ำตกน้ำตก
เสร็จแล้วเราก็ นี่เลย คือเสาบังนิดหน่อยอ่ะ
ตรงลานกางเต็นท์เอาไว้ดู
แต่ก็คือมองด้วยสายตานี่ก็คืออยู่ข้างหน้าเลยนะ ใกล้ๆเลย
คือวนดูแล้วดูอีกก็คิดว่าถ้าโซนเนี้ยที่นี่ก็วิวสวยสุดแล้ว
ใช่ เขาให้กางตรงหญ้าตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
ลงไปตรงขั้นบันได
อ๋อ ลงไปตรงข้ามบันไดตรงนู้น มีขั้นบันไดตรงนู้นอีก
โน่น
โอเค ขนของ
ลานเต็นท์
ขนของกัน
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเมื่อก่อนการขึ้นมาหาที่พักบนบ้านขุนกลางกลางดอยอินทนนท์นี่ไม่ใช่อะไรที่ผมอยากทำเท่าไหร่
มาเลยนะ
เพราะรู้สึกว่ามันอาจจะแมสไปมั้ง เพราะมันเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดบนนี้แล้ว แล้วก็เป็นจุดพักหลักที่ทุกคนจะมา รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรนะ แต่ตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผมลองมาเสพบรรยากาศแถวนี้อยู่ครั้งหนึ่ง ผมก็เริ่มรู้สึกชอบที่นี่ขึ้นมาแล้วว่ะ ผมก็บอกไม่ถูกนะว่าที่นี่มีอะไรดี วิวก็สวยนะ แต่ก็ไม่ได้เป็นวิวแบบร้อยล้านอะไรพวกนั้น แต่มันดูสงบแบบแปลกๆ ถ้าไม่นับเสียงมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านที่ปรับแต่งให้แรงพอที่จะใช้ชีวิตประจำวันบนดอยได้ ที่นี่มันก็เหมือนพาผมมาอยู่อีกโลกหนึ่งได้เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะตัวผมเองที่แก่ขึ้นเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้ต้องการอะไรที่มัน extreme มากเหมือนช่วงอายุ 20 กว่าๆมั้ง มันคงเป็นความเหมาะสมที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลามากกว่า
เงียบมาก
น้ำตก
มีแต่เสียงมอเตอร์ไซค์เป็นระยะ
ใช่ เมื่อกี้ถามน้อง มีนักท่องเที่ยวบ้างไหมช่วงนี้ น้องเขาก็ยิ้มแล้วก็เฮ้ๆก็เลยไม่เข้าใจว่าไม่มีหรือคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> เขาน่าจะฟังภาษาไทยออกนะ
นี่คือลุ้นว่าฟ้าร้องแล้วฝนจะตกลงมาเมื่อไหร่
คืออยากให้ตกตอนนี้เลย รอก่อนแป๊บนึงเราไปกินข้าวกัน <laughs> แต่นี่กี่โมงแล้วเนี่ย 5 โมง อากาศก็ดีนะ ดีกว่าข้างล่าง มันไม่ได้ร้อนอบอ้าว มีความเย็นหน่อย
จริงด้วย
ๆไปเก็บ อพยพจ้ะ
นั่งชมวิวแป๊บเดียว
ไป
เก็บเก้าอี้
Being gentle with how we feel, There's a charge in the room. I can feel all the
มาทำอะไร
น่ากินมาก
fire
น้ำส้มมันนี่
ๆซูมเข้าไป
I'll
ใช่
handle with care.
น่ากินสุด
ไปไหนอะ
We will honor this tender
ทำอะไร
ๆมดตก
มดตก
มดมันอยู่ในเครื่องปรุง
to let go.
เสียงรถเครื่องที่นี่คืออุปสรรค
โอเคทำไมเหรอ
ซื้ออะไร
ซื้อลูกชิ้น ให้เลือกหลากหลาย
จ่ายตังค์ ก่อนจะมีให้เลือกหลากหลายต้องจ่ายตังค์ก่อน บรรยากาศยามเย็นดีจังเลยนะ
อากาศดี
รู้สึกแบบ เหมือนอยู่แบบ บนดอยอ่างขางสมัยก่อน
เนาะ ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ หน้าฝนนึกว่าฝนจะตกเยอะ
แล้วก็
ก็ยังแบบเมฆไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ไม่เยอะเหรอเนี่ย
ฝั่งเราไปดูฝั่งนู้นไง
ทำมึนเลยฝั่งนู้นนะ
ดูฝั่งนู้นสิเขาก็ดูฝั่งนู้นสิ เห็นไหม
แต่ ก็ดูฝั่งนี้ดิ
ก็เขาไม่เห็นไม่ได้หันหน้าไปฝั่งนั้นเขาหันหน้าไปฝั่งนู้นน่ะ
โอเค
<laughs>
บรรยากาศชิลมากๆ
แล้วก็ไปซื้อลูกชิ้นไปนั่งกินชมวิวกันต่อนะคะ
ทำไม เวลากดถ่ายปุ๊บมันต้องมีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่าน <laughs> เสียงดังทุกรอบเลย
เพราะเขาจะใช้ผ่านตลอดไงล่ะ เพราะเขามีมอเตอร์ไซค์ผ่านตลอดเวลา
<laughs> มอเตอร์ไซค์ ถ้าไม่ทำเครื่องไม่แรงนะ
<laughs>
ชมวิวบรรยากาศ เริ่มหนาวแล้วเนี่ย
หนาวลมพัดมาหนาวมากเลย
ใครมา ที่ดอยอินทนนท์ก็แถวนี้ก็แนะนำนะดอยชัวญ่า
เนาะ
ลานกางเต็นท์คือ <laughs> น่าได้สัก100เต็นท์นะ <laughs> นี่แค่โซนเดียวนะ มีโซนอื่นอีกมีบ้านพักมีร้านหมูกระทะด้วย
ไฟ
ร้านหมูกระทะสว่างสวัย
สว่าง สวย
แต่เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวกลางคืนแถวเนี้ยเขาจะเปิดไฟในแปลงผักแปลงผลไม้เนี่ย
แป้งดอกไม้
ใช่ คือ ก็สวยดีเพราะนั้นใครคาดหวังจะมาถ่ายดาวถ่ายอะไรแถวนี้เลิกหวัง
ต้องไปขึ้นข้างบนนู่น ที่หนึ่งเลยโซนที่แบบที่มันไม่มีหลังคาพลาสติกอ่ะ
ใช่ที่เขาไม่ทำเกษตรกันอะ บ้านแม่กลางหลวงอาจจะได้นะ
อืม
เพราะว่าเขาทำนาไม่ได้เป็นแปลงผักแปลงอันนี้
อืม
สถานีเกษตรเปิดไฟแปลว่าเปิด
อ่า คิดถึงเมนูอาหารที่เคยกิน ไม่ได้กินเป็ดอบกาแฟ
เป็ด เป็ดกาก
ก็โดนทำกาแฟอยู่เอาไปอบกาแฟอยู่เลยกาก
โอเค
เศร้า
ชมวิวดีกว่า แล้วคืนนี้ก็ล่ำลา พรุ่งนี้เช้าขึ้นไปบนยอดจะถึงไหม
ถึงหมายถึงว่า
รถอาจจะถึงไหม
ไม่ถึงก็เดิน
ได้อยู่
ได้สิขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้ว
เข็นขึ้นไปเข็นเกียร์หนึ่งขึ้นไป ไม่งั้น
ขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้ว
แล้วมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้ว คันนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่โอเค
คันนี้ไม่ได้ปรับแต่งท่อ
เช้านี้ อากาศสดใสกว่าที่คิด ข้างบนยอดน่าจะยังปลอดภัยอยู่นะ ฝนน่าจะยังไม่ตกตอนแรกคิดว่า จะต้องใส่เสื้อกันฝนไปก่อนละแต่ดูแล้วน่าจะยังไม่ต้อง หมาเห่าแต่เช้าเลยเฮ้ย อากาศดูดี 8 โมงกว่า ทิ้งเต็นท์ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บไล่เบา จะได้ไม่ต้อง แบกหนักมาก เพราะว่าจะขึ้นยอดนี่ ช่วงท้ายๆก็ชันอยู่ ไปไหน
ไปบนยอด
เสื้อกันหนาวก่อน
ไป แต่ตอนนี้ร้อนแดด
จะได้ไม่ต้องมา
อะ
ถอด เดี๋ยวพอขี่ก็ไม่ร้อนละ
อากาศไม่ร้อนแต่แดดออกเลยแดดจ้ามาก
ก็ดีขอแดดหน่อยก็ดี
เอาผ้าบัฟได้ไหม ยัง ไปถึงก่อนก็ได้
คราวที่แล้วคือเปียกปอน
จริงอ่ะ
อยู่บนยอดดอย
เออ
หนาวเลย
ชนก้อนเมฆไปขี่รถมอไซค์บนก้อนเมฆ
เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ตื่นตั้งแต่เช้าเพราะวันนี้เมฆไม่ได้เยอะเท่าเมื่อวาน พอแดดเริ่มแรงอากาศก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ แต่พวกเราก็แต่งตัวใส่เสื้อกันหนาวเพราะรู้ว่าระหว่างทางเวลาขี่รถและบนยอดดอยนี่อากาศน่าจะเย็นกว่าข้างล่างพอสมควร ทิ้งสัมภาระทุกอย่างไว้ที่เต็นท์ก่อนเพื่อให้เป็นภาระเจ้าร่ำรวยน้อยที่สุด ตอนแรกผมก็กังวลอยู่นะว่าจะขึ้นไปถึงยอดดอยหรือเปล่า เพราะคราวที่แล้วที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็เป็นการมาคนเดียว คราวนี้มีคนซ้อนเพิ่มมาอีกคนนึง แต่สุดท้ายเจ้าร่ำรวยก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังนะ อาจจะช้าไปหน่อย มีรถที่แรงกว่าแซงหน้าไปหลายคัน แต่ก็ไปถึงจนได้ว่ะ
I ain't never felt the kind of love like this before. You took All the worries from my mind. Darling, please forgive me if I stare a little more. I can't look away from those brown eyes. And if we settle down, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We could take our time, and we may change our mind. But I can tell a good thing when a good thing comes along. Darling, tell me all about the dreams you had last night. You can be so restless in your sleep.
เบญจมาศ แอนตี้เดซิ่ง
I ain't going nowhere, oh, this feels so very right.
ไปหาอะไรกิน
When you find good love, it's the one that you should keep. And if we settle down, we don't have to settle down. Please don't be afraid of all the things that could go wrong. We could take our time, and we may change our mind. But I can tell a good thing when a good thing comes along.
ค่อยๆย่องขึ้นมา
เป็นเขาเรียกว่าอยากชมวิว
ใช่ ได้ชมวิวทางขึ้นดอยอินทนนท์เยอะแบบที่ไม่เคยชมมาก่อน
เพิ่งเห็นว่าแบบโอ้มันอุดมสมบูรณ์ได้ขนาดนี้ได้ยินเสียงนกร้อง
ได้เห็นต้นไม้ทุกต้น
อืม
เห็ดทุกดอกที่ผุดขึ้นมาจากซากไม้ที่เน่าเปื่อยอยู่นั้น
<laughs> ค่อยๆเหมือนค่อยๆเดินอะประหนึ่งว่าค่อยๆย่างก้าวเออ
trekking trekking เหมือน trekking แต่ไม่เหนื่อย อากาศสบายนะ
18 องศา มีลมบ้างเล็กน้อย
ขี่รถก็คือหนาวอ่ะ เนี่ยพอไม่มีแดดก็เย็นเลย
ใช่
เมฆก็ ประมาณนี้ หนาวทั้งปีละวันนี้
ใช่ก็รู้สึกว่า
อยากอยู่บนนี้นานกว่านี้จะได้ไหม
อยากมีบ้านอยู่ข้างบนนี้
ใช่
<laughs> อยากให้ประเทศไทยเย็นกว่านี้
ไปขึ้นไปพัสถูปกันเถอะ
ไปย้อนกลับไปนั่นเหรอหรือว่าขึ้นไปอ๋อพระสถูปนึกว่าพระธาตุ
พัสถูปนี่ ไหนๆก็มาละ ถึงแม้จะมาบ่อยก็ตาม <laughs> แต่ว่า ถือเป็นการสปอย วันนี้คือ
สปอยอะไร
ว้าว โอเค
มาก
สปอยว่า คงจะไม่ได้ขี่ ร่ำรวยขึ้นมา บนยอดดอยอินทนนท์ง่ายๆอีกแล้ว
ขอทิชชู่หน่อย
ย้ายถิ่นที่อยู่ ก็เลยเป็นเหมือน mission นะ ตอนนั้นเราก็ไปล่ำลา ไหว้สถูปซะหน่อย เคยไหว้บ้างไหม ไม่เคย
ก็เคยแบบ เคยไหว้แบบอมิตรพุทธ
<laughs> ไม่มีคนเลย เงียบเหงามาก
ใช่แต่อากาศดีนะมาเถอะ
ๆใช่
หน้าฝนก็มาได
เที่ยวได้ทั้ง้ปีละ หน้าฝุ่นควันอาจจะ ร้อนๆควันๆหน่อย
อืมน่าจะสูงกว่านะสูงเนาะคิดว่าน่าจะสูงกว่าหมอกควัน ชั้นหมอกควัน
ไม่รู้ละ ไป
ลองมา
ย้ายรถไปจอดดีๆก่อน เดี๋ยวโดนด่ามาขวางป้ายเขา
ก็ตามที่บอกแหละครับ ถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่ยังไม่ได้ลาออกจากงานครั้งแรก ลาออกมา1ปีจนกลับไปทำงานประจำอีกครั้ง ตอนนี้ชีวิตผมก็เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกแล้ว คือผมกำลังจะกลับไปทำงานที่กรุงเทพครับ trip นี้ก็เลยกลายเป็น trip ทิ้งทวนเชียงใหม่ไปโดยปริยาย และก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกมาดอยอินทนนท์ในวันนี้คือการมาเหยียบจุดสูงสุดของประเทศไทยครั้งก่อนที่จะไม่ได้หาเรื่องมาได้บ่อยๆอีกนะ
แล้วเขาตั้งทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรทำมั้ง
ก็คือมาจับหลักหมุด หมุดหลักฐาน หมุดเขต นี่แหละมันอันนี้มันแคบไปอ่ะ ต้องหาหนาหนาหนายัง
เหรียญ2 บาทนี่ยังได้เลย สุดยอด
หนากว่าบางกว่าด้วยอ่ะเอาสิ
โคตรโปร
นี่เงินขาดไหม เงินขาดมือไหมสิ
แค่นี้เหรอ
มีดอลลาร์หรือเปล่ามีเหรียญต่างประเทศด้วยนะ อาจจะเอาไปแลกได้มากกว่านี้
ไม่ได้มานานมากตรงนี้
เดี๋ยวนี้เขามีแบบ บ่อน้ำร้อนหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ่ะก็เห็นเป็นควันควันแล้วก็แบบนึกว่าบ่อน้ำร้อน
เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ขึ้นมาจอดรถข้างบนนี้แล้วนะ
ใช่
ให้จอดตรงลานจอดเฮลิคอปเตอร์ข้างล่างแล้วก็ นั่งรถขึ้นมาแต่รถฟรีละ
นั่งรถมา รถฟรี
ให้ทิปได้ แต่รถฟรีแล้วก็ค่าเข้าคนไทย50 บาท
ฝรั่ง
ฝรั่ง100
100ไม่ได้ขึ้นมานานเท่าไหร่ละ
5-6 ปี
ก็ยัง
อ้าวบันไดเลื่อนไม่เปิด
ไว้ ไม่เคยเปิดเลยเปิดไหม
เศร้าเลย
เปิดไหมปกติไม่เคย
เปิดอยู่
เขาไม่เคยเจอบันไดเลื่อนเปิด
ฝั่งนี้เปิด ฝั่งนี้เปิดฝั่งนี้ไม่เปิด
อืม มาทีไรก็ไม่เคยเปิดแต่ไวบ์เดิมๆเลยนะถ้ามาก็คือ
ไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ไปฝั่งที่ไม่เปิด
มันก็จะเป็นแบบชุ่มชื้นเย็นๆเนาะ หมอก
ก็เย็นทั้งปี
หมอกควันเหมือนเดิมเลย
หมอกควัน
ไม่หมอกควันเขาเรียกว่าอะไร ก้อนเมฆหมอกเหมย ก็ต้องลอยผ่าน ดีดีดี อากาศดี
แต่ช่วงเช้า ตอนที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ ดูฟ้าโปร่งกว่านี้นะ
อืม
มาช้าไปสักครึ่งชั่วโมง
นี่เป็นหน้าฝนนะ
แต่ก็ดีไม่ร้อน นี่คือใส่เสื้อดาวยังไม่ค่อยร้อนอะ
น่าถ้าไปข้างบนอะลมน่าจะแรง
แต่ฝรั่งก็ยังงงแหละ
แล้วทำไมต้องใส่เสื้อดาว
ว่าทำไมเราแต่งตัวกันดูหนาวขนาดนี้ฝรั่งคือใส่เสื้อกล้ามแขนสั้นขาสั้น
เรา ขับ มอไซค์มา มันเลยหนาว
ขาลงนี่เมื่อกี้มือชาเลยนะ
เออเย็นมาก
เดินเล่น ฝั่งนี้เขาทำลานเพิ่มใช่ไหม
ตอนเมื่อก่อนมันเป็นแปลงดอกไม้หรือเปล่า
แปลงดอกไม้อยู่ฝั่งนู้น
เหรอ
แต่ว่าเนี้ยเมื่อก่อนไม่ได้มีลานตรงนี้นี่
ไม่เคยเห็นนะ
ใช่ไหม
อืม
ก็
ก็สวยดี
สวยอะ แต่เสียดายฟ้าปิดไปละ
ยัง
ถ้าฟ้าเปิดนี่วันนี้น่าจะสวยมาก ผ่านหน้าร้อนสักทีหรือยัง <laughs> ไม่ผ่านเพราะอะไรเดี๋ยวกลับลงไปเชียงใหม่ก็
ร้อนเหมือนเดิม
ร้อนเหมือนเดิม
อยากอยู่ที่นี่นานๆแต่ไม่มีรายได้ <laughs> ที่จะอยู่ได้นานพอ
น่าจะมุ่งมั่นแบบเป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน <laughs> หรือเข้ากองทัพอากาศ
<laughs>
แล้วขอประจำอยู่ที่ยอดดอยอินทนนท์
กรมอุตุไงกรมอุตุอีก มาขอมาประจำอยู่ศูนย์อ๋ออันนี้อีกนาริสหอดูดาว <laughs> ที่อยู่บนดอยอินทนนท์เนาะ
และผมก็คงต้องจบความโหยหาถึงการใช้ชีวิตบนดอยแต่เพียงเท่านี้ครับ มันก็โหวงเหวงพิกลนะ จากตอนที่จากบ้านที่กรุงเทพมาตอนแรกผมก็ไม่เคยมีความรู้สึกนี้เลย แต่7 ปีที่เชียงใหม่มันทำให้ผมเคยชินกับการตื่นเช้ามามองวิวภูเขาทุกวันไปแล้ว ดอยต่างๆที่เคยคิดว่าอยากไปเมื่อไหร่ก็ไปได้ มันก็คงหาเวลาไปพิชิตมันยากขึ้นเยอะ แต่นี่แหละมันคือชีวิตว่ะ ผมเคยพูดหลายครั้งนะครับว่าให้ใช้ชีวิตตามที่เราต้องการเสมอ แต่บางทีการอยู่ในสังคมเราก็คงต้องยอมโอนอ่อนไปตามค่านิยมต่างๆบ้าง บางครั้งเราก็คงต้องยอมทำอะไรที่ฝืนใจตัวเองนะ ยอมอดทนด้วยความหวังว่าวันหนึ่งมันจะเป็นวันที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการจริงๆสักที ทางที่เราต้องเดินไปมันอาจจะอ้อมไปบ้างแต่ถ้าเรามุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงจุดหมายมันก็คงต้องถึงจนได้แหละ เอาละครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ของผมก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป สวัสดีและลาก่อนเชียงใหม่
You can't come around just as you please. Pretend to wear your heart on the sleeve, claiming to have found this inner peace. I just count the minutes till you leave, and you can ride through town, wearing your excuses on your head like a crown. You can leave it be, 'cause I'm not your woman. This bird is free. You can play the hero, the gallant knight, on the whitest stallion you can find. I just see a zero that's being polite, one easily put out of mind.